สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลอตเตอรี่ Channel ค่ะ มาเจอกันอีกแล้ว มาโค้งสุดท้ายค่ะ ไม่มีเวลาลงเหมือนเดิม รีบมาลงสูตร 1 ให้ เพราะงวดที่แล้วแอดลงสูตร 2 ไปให้แล้วเนาะ นี่ สูตร 2 สูตร 2 เข้ามา 14 งวดนะคะ เดี๋ยวสูตร 1 แอดจะลงให้นี่สูตร 1 สูตร 1 เข้ามา 15 งวด หลุดไป 2 งวด อันนี้ก็เข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็สูตร 2 นี้เข้าทั้ง 98 กับ 03 ออกตัวกลับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วมา งวดนี้ แอด <laughs> ดู แอดลงไปให้แล้วนะ คลิปที่แล้วสูตร 2 เดี๋ยวสูตร 1 แอดเขียนให้ค่ะ เขียนให้เลย เพราะว่าวันสุดท้ายแล้ว แอดจะลงให้โค้งสุดท้ายวันนี้วันอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวลงให้ มีอะไรมั่งสูตร 1 นะ สูตร 1 มีเลขอะไรมั่ง โอเคค่ะ เขียนให้เลยนะ เดี๋ยวแต่ไม่ได้เขียนสู่กล้อง เดี๋ยวเขียนให้ก่อนแป๊บนึง ดูสูตรเก่าไปก่อนนะ โอ้ แอดก็ให้เข้าอยู่นะนี่ คลิปที่แล้ว แอดก็ถูก นี่ค่ะ วันหวยออกวันจันทร์มี 0 มี 3 มี 9 แล้วหวยออกวันอังคาร โอเค เดี๋ยวค่อยเขียนให้นะ หวยออกวันอังคารมีอะไรมั่ง เดี๋ยวแป๊บนึง อดใจรอ 6 3 6 6 6 9 6 2 6 2 แบบนี้ แป๊บหนึ่งทีวีดัง เลข 6 6 2 70 73 76 79 72 80 83 86 89 82 มี 0 หรือเปล่าทุกคน 00 ก็มา เอาละ วันนี้มา 00 นี่ ถ้าหวยออก 00 นี่ก็ไม่รู้จะทำไงละ 03 06 09 02 แล้วก็ 20 2 0 2 3 2 6 2 9 2 2 โอเคค่ะ เสร็จแล้วมา เรามาดูว่ามันตรงกันไหมสูตรเลขนี่ อันนี้สูตร2อันนี้ สูตร1อันนี้มี6ไหมมี มาดูว่ามันชนกันไหม นี้ก็มี6มี8ไหมมี8 7มีไหมไม่มี เดี๋ยวนะวงกลม6ก่อน2มีชนกัน2 3ชน3ก็ชน0 0ไม่ชนนะคะ9ชนไหม9 9ชน1ไม่ชน เอาแล้ว สูตร โอเคค่ะแป๊บหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้หยุดเบรก <coughs> อันนี้มี1สูตร2มี1กับ5นะสูตรที่ไม่ชนนะ ที่ไม่ชนก็คือเดี๋ยวนะ9ที่ไม่ชนก็คือ1กับ5อันนี้ไม่ชนที่0กับ7เนาะ สูตร2ไม่มี0ไม่มี7สูตร1ไม่มี1ไม่มี5ไม่ชนกันแต่เลขที่ไม่ชนไม่ใช่ไม่มานะมานะทุกคนนี่เหมือนสูตรนี้ อันนี้สูตร2มี8 8กับ4สูตร1ไม่มี8กับ4มีแค่7สูตร1มี7แต่สูตร2ไม่มี7มันก็เข้าที่8มันก็เข้าที่98 89เนาะ สูตร2แล้วมาดูอันนี้สูตร2สูตร2มันก็มี1กับ5สูตร1ก็มี0กับ7โอ้อันนี้2ตัวเลย งวดก่อนยังตัวเดียวเห็นไหม สูตร1สูตร2ไม่มี7สูตร1ไม่มี8กับ4แล้วมา งวดนี้อย่างงนะอย่างงนะ แล้วมา งวดนี้ ทั้งสองสูตร2ไม่มี0กับ7สูตร1ไม่มี1กับ5โอเคนะคะโอเคเข้าใจกันตรงกันเนาะ <laughs> อย่างงนะ มันก็ไม่ใช่ไม่มา1มันก็มีสิทธิ์มาหวยออกวันอังคารโอเคมาเขียนให้หวยออกวันอังคารมีเลขอะไรมั่ง เหมือนงวดที่แล้วให้ไปเนาะนี่ หวยวันอังคารโอ้ยหวยวันจันทร์มันมี0มี3มี9มันมาทั้ง3ตัวเลยทุกคน แล้วก็หวยวันอาทิตย์เห็นไหมที่มันออก31แล้วหวยวันอังคารนี้มันมี หวยวันอังคารเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง แป๊บนึงใจเย็นๆ ใจเย็นๆเด้อค่ะ มันมี8ด้วยมันมี0 4 6มี0มี4มี6ขอแถม8อีกนะเพราะมันมีตัวกัน8ด้วย หวยวันอังคาร วัน อังคาร ประจำวันที่16เดือน7ใช่ไหมเดือน7 6 7โอเค นะ หวยวันอังคารนะ มาดูว่ามันจะเข้าไหมนี่ ถ้าจะจับให้นะก็จะจับเอาตามสูตรของตัวเองนี่แหละงวดที่แล้วเดี๋ยวแป๊บนึง <coughs> แต่ของตัวเองไม่มีสีเลยอะทุกคน สี ถ้าเอสจะจับสีให้ก็ ของสูตรแอดไม่มีสีเลยนะทุกคน สีคือไม่มีเลย ถ้าจะจับหลักเอาหลักศูนย์ก่อนนะ ศูนย์ มีอะไรมั่งศูนย์ก็จะมี60 70ไปกลับเอานะคะไปกลับด้วยนะทุกคน0 0 03มันออกไปแล้วไม่เอาเนาะ แต่เขียนให้เฉยๆนะไม่เอาไม่ต้อง ซื้อ แอดเขียน04ให้ด้วยนะมันไม่มีแต่เขียนให้04เพราะมันจะมีอีกสูตรหนึ่งที่มี04แล้วก็09 08 02 09 08 06ตัด03ออกมันออกไปแล้วแอดไม่เอา ดูอันเก่าไปก่อนนะเดี๋ยวกำลังเขียนให้อยู่ทุกคนใจเย็นๆ แล้วก็มา6กับ8 9ก็มีแต่ตัวกันแต่ใน9 9มีไหม7ก็มี แต่หวยวันอังคารนี่มัน แอดจะจับ3ตัว4มันไม่มีนะ4มันไม่มีแอดเอา9ใส่นะ เอา9ใส่ให้ เพราะ4มันไม่มีในสูตรเอา9ใส่ให้นะเดี๋ยวลง9ให้9 เราจะเอาตามสูตรมันเคยออกนะทุกคน <coughs> 09 98 ออกไปแล้ว 89 เนาะ 79 69 92 91 99 นะ แล้วก็ 93 94 ไม่มีในสูตรให้กันไว้แล้วกัน กัน 94 โอเค นะทุกคน นี่ เพราะ 4 ในสูตรของแอดไม่มี แอดก็เลยเพิ่ม 9 ไปให้วันอังคาร ว่าวันอังคารมี 9 ไหมมีค่ะ มี 9 แล้วก็มี 8 ด้วย มันจะมีหลายตัว วันอังคาร 8 แล้วก็ตัวสำคัญก็คือมี 0 4 กับ 6 7 นะ เดี๋ยวเขียน 8 ให้ต่อ 8 เอ้ย 6 ก่อนสิ 6 แล้วก็สูตร 6 6 6 มีอะไรมั่ง 60 66 63 61 61 ไม่มีจ้า 62 67 63 69 69 ก็คือตัวเก่ากับเลข 9 69 62 56 86 หลัก 6 นะทุกคน แล้วก็ 06 60 โอเค มีแค่นี้หลัก 6 ขอ 8 8 ต่อตาม 8 หลัก 8 หลัก 8 ก็จะมี 81 86 89 82 80 83แค่นี้ไม่มี 81 มีไหม 18 มี โอเค มีแค่นี้ทุกคน แต่หวยวัน สถิติ หวยวันอังคารนะทุกคนให้เน้นที่9นะ เน้นที่หลัก9นะ แต่ ไปซื้อลอตเตอรี่ถ้าไปซื้อ ก็ไม่รู้ อาจจะอั้นถ้าเป็นหวยที่วันอังคารที่ชอบออกมันจะมีนะ ไม่ต้องเอาตามที่แอดวงนะแอดวงวันให้เฉยๆว่าที่มันชอบออกวันอังคารนะ ที่สถิติมันสูงมากก็คืออยู่ประมาณนี้นี่ เนาะ ก็จะประมาณนี้กับ7สถิติมันจะมาแรงมาก7เดี๋ยวแอดเขียนให้นะ ว่าวันอังคาร วันอังคาร มันจะมีเอาไปเป็นแนวทางนะ 7 0แล้วก็76 79นี่ค่ะ3ตัว ถ้าหวยวันอังคารนี่77มีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าจะเล่น นะ ก็น่าจะเป็นหลัก9ถ้า1 1มัน1ถ้ามันมามันก็อาจจะมา1 5 1ประมาณนี้ แล้วก็วงให้ก่อน หลัก1นะอันนี้3 1ออกไปแล้ว ถ้าใครจะเล่นหลัก1นะแอดวงให้ถ้าใครได้1มาก็จะประมาณนี้1ถ้าอันนี้7มา7ก็มีสิทธิ์ที่จะมาทุกคนถ้า7มันก็จะมีประมาณนี้ ตัวเก่าไม่ไปไหน หวยไม่ไปไหนอยู่แค่นี้แต่ถ้าใครชอบ72 73ก็ซื้อเอามันมีแค่1 2 3 4 5คู่เอง ถ้าไม่แน่ใจก็ซื้อหมดนี่เลย5คู่เลยยังไงก็ได้กำไรค่ะ ถ้าหวยวันอังคาร แต่หวยวันอังคารน่ะมันจะมี9กับ7แต่หวยวัน มันมี0มี4มี6แต่แอดก็ไม่รู้หรือมันอาจจะมาด้วยกันเหมือนงวดที่แล้วเห็นไหมงวดที่แล้วเนี่ย ให้ดูงวดที่แล้วงวดที่แล้วเห็นไหม วันจันทร์หวยมันมี0มี3มี9แอดแต่แอดก็ชอบอยู่แล้ว03 30ออก03แต่งวดนี้ นะ มันก็มีสิทธิ์ที่จะมา นี่ได้ 04 มันก็อาจจะมาด้วยกันได้หรือ 46 หรือ 60 มันสามารถที่จะมาได้ทั้งนั้นนี่ มาด้วยกันหรือไม่มันก็มาแค่1ตัวถ้า9หลุดนะ9กับ7หลุดนี่ ที่มันจะมามันก็จะมีประมาณนี้ 0 6 0 6 0 0 4โอเคค่ะ โอ้คลิปยาวแล้วโอเคค่ะ ฝากโค้งสุดท้ายนี้ด้วยนะคะขอให้ FC ทุกคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1มีโชคมีชัยกันนะคะโค้งสุดท้ายแล้วไปหาจับจองซื้อเอานะคะ หวยวันอังคาร 9 กับ 7ถ้าหลุดมันก็จะประมาณ มา 0 กับ 4ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะฝากกดไลค์กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะสวัสดี FC ทุกๆคนค่ะ